ไปล้างตัวเฉยๆแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลือกเอา วาง iPad น้องนะ หาเสื้อผ้าเลย
รู้ว่าถ้าฝนตกอะข้าวต้มเสร็จ เราไม่ฟังไม่มีฟัง ไม่ใช่ตอนขี่มันจะไม่ถกเหรอ หรือมันไม่มันตัวอืดแล้ว มันอืดอะ อืดแบบแน่นเอียเลยอะ
มันอืดแบบเละด้วยอ่ะ อืดแบบบูดอ่ะ
คงไม่ตกหรอกนะฝนตก
ไปเข้าไปในทีมพาดไว้อะน้ำราดราดตัวนู่นน่ะ
อันนี้คือไม่สั่งเรา เราจะใช้เลย เออแหละ
สั่งมาเหรอ
เออมันสั่งไง
สั่งกับเราเหรอ
ไม่มันกดสั่งล่าสุด นี่แหละ
นู่นไปตามพี่ซีนไปเสื้อผ้าอยู่นี่
อะไรวะมันเป็นอะไรผมก็นั่งอยู่กับพี่แหละผมไม่ได้ทำอะไร
เนี่ย เอาน้ำราดราดเอาผ้าซานไปลองเปียก มันสูงไอ้ตาเดียวถึงเนี่ย
เช้ามากับป้าหมู
แต่กางเกงตัวนั้นไม่หยิบมาหลังกางเกงตัวนั้นน่ะ
เพลงจะกินขนมอะไรอ่ะ
แล้วเสื้อล่ะว่าเสื้อออกมาสิ เสื้อช้างเสื้อช้างเมื่อกี้เนี่ย
บอกอิฟ
ไม่เสื้อ
พ่อกับพ่อละป้อน
พ่อ
แม่ก็ได้
พ่อ แม่ แม่สะท้อน
เขาเรียกอะไร
สะท้อนเอาสะท้อนไป
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรฝักกิฟเรียกอะไร
สะท้อน
จริงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่มะนาวเหรอ
ล้มบันได น้องล้มบันได
ใครใครล้ม
มาลี น้องล้ม
ก็
ดูเสียงดิดูเสียงดิดูเสียงดิ
บันได
ดูเสียงดิ
น้องล้มบันได โอ้ยแต่ละคน น้องล้มบันได
ดูเสียงดิ
โอ้ยเจ็บ
ตานแล้วตานเปิดน้ำถึงวะน่ะ
มันจะไม่น่าทาย
มาดูหน่อย ลองล้มบันไดหน่อย
พอรู้แมปผลเลย
มา
เฮ้ยกระท้อนเอากระท้อนไปดิ
ผลเลยขาย
บอสหยิบกระท้อนให้ทรายหน่อยบอส
ตังหนู
บอสจุ๊กกู้หยิบกระท้อนให้ทรายหน่อยเดี๋ยวทรายจะเอากลับบ้าน กระท้อน ทรายจะเอากลับบ้าน
เย้เย้
เอากระท้อนกลับบ้านดีกว่า ของฝากจาก ชะอม
เออเอา
พี่บอสเดินมาพี่บอส